สำหรับราศีที่ต้องระวังนะครับในเรื่องของความรักอันดับ3ในปี 2565 นี้ก็คือผู้ที่เกิดในราศี ความรักมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เขามีเวลาให้เยอะมาก
อืม
ฉันเป็นคนที่ต้องการ เวลาให้กับความรักตลอดเวลานะต้องเจอกันตอนเช้าคุยกันตอนเที่ยงเย็นต้องไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยปีนี้คุณต้องระวังนะ
อืม
เพราะว่าเหตุการณ์จะไม่เหมือนเดิม
เราจะไปดู3ราศีที่เกี่ยวเนื่องกับความรักที่ต้องระวัง
สำหรับราศีที่ต้องระวังนะครับในเรื่องของความรักอันดับ3ในปี 2565 นี้ก็คือผู้ที่เกิดในราศี
ราศีสิงห์
สิงห์
ราศี
นะครับ
โอ้โห
คือราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่ในดวงเนี่ยปีนี้ดาวเรื่องคู่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงพอดีคือไอ้ดาวเรื่องคู่ของราศีสิงห์เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อยๆ นะครับแต่จังหวะมันได้มาเปลี่ยนในปี 65 นี้ นะครับไทม์ไลน์เหมือนเดิมคือย้ำว่าเมษาไป
ร้อยเมษา
นะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ราศีสิงห์เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเขาเป็นปีที่จะมีคู่นะแต่ทีนี้ปัญหาคือพอมาในปีใหม่นี้ปุ๊บอะไอ้ที่คบๆอยู่เนี่ย มันอาจจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ในทางดีเช่นสมมุติว่ามีแฟนอยู่ปรากฏแฟนได้ทุนหรือแฟนไปเรียนต่อเมืองนอก
อา
ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงประเภทหนึ่งเหมือนกัน
ก็ไม่ได้ย้ำแย่
นะครับ บางคนก็อาจจะเปลี่ยนในเชิงของงานเช่นแฟนถูกรับผิดชอบไปทำงานอีกที่หนึ่ง
อืม
มีภาระมีความวุ่นวายคือปัญหามาจากแฟนของเรานะไม่ได้มาจากเรานะคือมาจากคู่ของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขาเนี่ยเยอะ ดังนั้นเนี่ยพอคนเรามันต้องรับผิดชอบหรือว่าทำอะไรหลายอย่างเนี่ยบางทีความรักมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เขามีเวลาให้เยอะมาก
อืม
แต่ใครที่เกิดราศีสิงห์แล้วบอกว่าฉันเป็นคนที่ต้องการ เวลาให้กับความรักตลอดเวลานะต้องเจอกันตอนเช้าคุยกันตอนเที่ยงเย็นต้องไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยปีนี้คุณต้องระวังนะ
อืม
เพราะว่าเหตุการณ์มันจะไม่เหมือนเดิม เราก็ต้องพร้อมที่จะปรับตัวเอง กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในเชิงของคู่ครองที่เขามีหน้าที่ความรับผิดชอบหรือว่ามีชีวิตที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปในปีนี้ ครับราศีที่ต้องระวังในเรื่องของความรักนะครับอันดับที่2ของปี 2515 ก็คือผู้ที่เกิดในราศี
ราศีเมษ
เมษนะครับราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่พระราหูเข้าถ้าจำได้ นะครับนี่เหตุการณ์ก็ใกล้แล้วนะเพราะว่านี่ก็กุมภาแล้ว
ใช่ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเนี่ยพอเข้าสิ้นมีนาเนี่ยพระราหูก็จะเริ่ม เข้ามาที่ราศีเมษเรื่องที่พระราหูส่งผลร้ายเนี่ย มีอยู่2เรื่องเองหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพ นะครับอันที่2เนี่ยคือเรื่องของความรัก ดังนั้นเนี่ยถ้าของเดิมที่คุณมีอยู่ แล้วเป็นความรักเหมือนบ้านที่ไม่แข็งแรงหรือปลวกกำลังขึ้นบ้านอยู่เนี่ยปีใหม่นี้ต้องระวัง
อื
เพราะมันโอกาส สั่นคลอนเนี่ยสูงคำแนะนำนะครับก็คือใครที่เกิดในราศีเมษเนี่ยหนึ่ง เวลาหรือเป็นเรื่องสำคัญมาก เวลาอย่างเดียวไม่พอนะมันต้องมีกิจกรรมดีๆที่ทำร่วมกันเช่นอะไรที่ทำแล้วมีความสุขบางคนอาจจะไปเที่ยวพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศนะสถานการณ์มันดีขึ้นกว่านี้นะครับหรือว่า ไปทำบุญก็อย่าไปทะเลาะกันที่วัดนะ คือก็
<laughs>
ก็บอกแล้วให้ช่วยถือสังฆทานแล้วไม่ถือเลย
ไป
เออ
เอาเซลล์ที่ขวดน้ำมาสักที
เออ
อันนี้ก็คือไม่น่ารอด
อันนี้เอาเรื่องส่วนตัวอะไรมาเล่าหรือเปล่า
ใช่ ประสบการณ์ตรง
นะครับดังนั้นก็ฝากราศีเมษว่าอย่าไปตกใจกับมันนะแล้วก็ในดวงแล้วก็ย้ำว่าคุณควรจะต้องทำบุญที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของแสงสว่างให้เยอะ
อ่ะ
สำหรับราศีที่ต้องเตือนในเรื่องของความรักอันดับหนึ่งในปี 2565 นะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศี
ราศีตุล
ตุลนะครับ
ต้องระวังมากๆเลยนะครับ
นะครับ ราศีตุลเนี่ยรู้สึกว่าดาวเดียว
ราศี
เห็นดาวเลย
นะครับเป็นคนเดียวด้วย ที่ได้ดาวเดียวนะ
ในทั้ง12ราศีนะฮะเออใช่
นะครับราศีตุลเนี่ยเป็น
อ่ะ
คนเดียวที่ได้ดาวเดียวคือราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่โดนพระราหูคู่กับเมษ แต่ต่างกันตรงที่ว่า เมษเนี่ยราศีเมษเนี่ยราหูเนี่ยเข้าที่ราศีเมษโดยตรง แต่ราศีตุลเนี่ยพระราหูเนี่ยไปเข้าที่เรื่องคู่ครองมันเลยแรงกว่า เมษ ประเด็นคือ1ปีนี้จะเป็นปีที่อาจจะได้เริ่มความรักครั้งใหม่แต่ปัญหาคือไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นคนแบบไหนอันนี้ต้องระวัง
อ่า
มันจะมาแบบแปลกๆแล้วเขาเป็นใคร พ่อแม่เป็นใครทำงานอะไร มีตังมาจากไหนที่สำคัญคือยังโสดอยู่หรือเปล่า
อ่ะ
อ่า อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
มาหลอกหรือเปล่า
เพราะว่าความรักของราศีตุลในปีนี้มันเป็นความรักที่มีความแตกต่างกันในหลายเรื่องมันเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยก็ต้องฝากเตือนราศีตุลว่าไม่ได้ห้ามมีแฟนนะครับผมบอกว่างั้นไอ้ที่คุยอยู่เนี่ย
เลิกคุยเลยเลิกเลย
ลบไลน์มันออกหมดเลยนะครับคือคุณมีได้นะครับแต่ว่า อย่าคุยกันสองคนนะครับเพื่อนฝูงนะครับก็ต้องเป็นเพื่อนที่ดีนะ <laughs> เพื่อนฝูงคนในครอบครัวนะครับบางทีก็พาเขามาพบปะมา เจอหน้าค่าตากันหน่อยก็ฝากแล้วกันว่าไม่ได้ห้ามนะครับเพียงแต่ว่าก็เป็นความรักที่ต้องควบคู่ไปกับเรื่องของสติ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งยวดว่างั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
สำหรับชาวราศีตุลในเรื่องความรักครับ